นี่ครับ หลายๆคนถามมาว่า เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องทำไอติมเนี่ย ใส่เกลือขนาดไหนเนี่ยฮะใช้ผ้าขาวบางเนี่ยครับ ลองดูครับ จากเกลือหนึ่งถุงเม็ดใหญ่ ๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกอะไรเขาเรียกร่อนไปเงี้ยร่อนไปในน้ำเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเกลือมันยังเหลืออยู่ก็แสดงว่ามันยังใส่ไปได้อีก ถ้าเกิดเกลือมันยังเหลือเป็นก้อน เนี่ย อย่างเงี้ยเหลืออยู่เงี้ยแสดงว่ามันเริ่มอิ่มตัวแล้ว ผมใส่ไปหนึ่งถุงใหญ่ๆเลยนะ30 โลนะเหลืออยู่แค่นี้ครับนี่คืออิ่มตัวแล้วนะครับ คือถ้าเราใส่เกลือลงไปอีก มันก็จะไม่ละลายแล้วนั่นแหละคือจุดที่เราควรจะตั้งค่าให้ต่ำกว่าศูนย์แล้วครับ เมื่อเราตั้งค่าได้ต่ำกว่าศูนย์ครับ เครื่องมันจะเริ่ม ฟรีซลงไป-1 -2 -3 -4 -5จนกระทั่ง-10อะครับ ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครับ ในการทำครับ แล้วเราก็จะทำไอศครีมได้เราชักปลั๊กออกนะครับ แล้วก็เราก็ทำไอศครีมไปอีก3 ชั่วโมงครับ นี่ยังเติมเกลือได้อีกหน่อย ถ้าเกิดอย่างนี้นะ เนี่ยฮะมันยังเหลือเกลืออยู่นิดนึงเนี่ย จากถุงใหญ่ๆนะถุง30 35 โลอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยโอ้เย็นมากแล้วมือชาไปหมดแล้วครับ เนี่ย นี่ก็ตั้งค่าไว้แค่0 องศานะครับ ตอนนี้ครับ เพราะว่าทำไมเราต้องตั้งศูนย์แล้วทำไมเราต้องใส่เกลือ ถ้าเราไม่ใส่เกลือนะใบพัดเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยใบพัดเนี่ยมันจะพังครับ ใบพัดนี่มันจะพัง มันพอมันติดลบปุ๊บใบพัดก็เริ่มพังเลยครับ เนี่ยเกลือนี่ยังได้อีกนิดนะได้อีกแก้วสองแก้วเนี่ย แต่ว่าโอเคแล้วแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ที่บอกว่าเติมเกลือเท่าไหร่ทำยังไงเนี่ยใช้ผ้าขาวบางเป็นคำตอบครับ โอเคครับขอบคุณครับ